เดี๋ยวดูตอนกด ก็เป็นแบบนี้ นี่แปลงร่างอ่ะแปลงร่างอ่ะมันจะเป็นมันก็เปลี่ยนตัวของโมเดล โมเดล cutscene แล้วก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์พื้นหลังเอฟเฟกต์ไฟส่วนใหญ่เป็นสีฟ้านะแล้วก็เป็นท่าเดียวกันเป๊ะเลยชื่อท่าเดียวกันโอโซบาคิ โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่ช่อง FreeZing Channel และเกมที่เราจะมาเล่นแนวนี้เป็น One Piece Fighting Path กันอีกเช่นเคยนะครับและวันนี้ก็ได้มีตัวใหม่อย่างตัวของ sanji เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะซึ่งถ้าเป็นคลิปที่ผมลงไปคลิปนี้มันก็เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนั่นเองนะน่าจะประมาณตอน สิบเอ็ดโมงนะนี่ก็เป็นตัวของ โซบะมาร์กนะเออแล้วก็เป็นแบบตัวของร่างโอนิกาชิมะด้วยนะเห็นว่ามี skill แบบในการแปลงร่างได้ด้วยนะสำหรับตัวนี้ซึ่งตัวนี้ก็มาเป็นตัวของตัวผลทองนะซึ่งก็ถ้าจะใช้ประมาณอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองหมื่นสามนะถ้าแบบเกลือๆหน่อยก็ประมาณหมื่นสามกว่านะเราก็ไปดูการ รีวิว skill กันดีกว่าจะเรียกว่ารีวิวดีป่ะเพราะว่าคลิปนี้ผมไม่ได้มาสุ่มให้ดูนะแต่ว่าถ้าจะถามว่าสุ่มไหมก็น่าจะสุ่มแน่นอนนะเพราะว่าตัวตอนนี้ในดีมันค่อนข้างที่จะขาดสีแดงค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะสำหรับตัวสีแดงที่มันเล่นได้เนี่ยแล้วผมก็อยากจะได้ตัวผลทองมาเพิ่มในดีอีกตัวหนึ่งแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ตัวผลทองในดีก็มีแค่ตัวของโซโลโอนิกาชิมะตัวเดียวนั่นเองนะซึ่งโซโลก็มี แจก skin ด้วยนะแล้ว skin นั้นมันสามารถเป็น skin ที่เปลี่ยนแอนิเมชัน ulti ด้วยนะโอเคเรามาอยู่ที่ตัวของ sanji กันดีกว่า ตอนนี้ตัวของ sanji ก็ท่าวิ่งมีประมาณนี้นะภาพก็อาจจะแตกๆหน่อยเพราะว่าผมเล่นในแท็บเล็ตนะ เราสามารถกด dash ค้างเพื่อ เพื่อบินได้นะโอเค มาดูที่ตีปกติกันก่อนเลยดีกว่าประมาณนี้ ตีไป นี่ ดูแบบชัดๆจะๆนี่ตีหนึ่งสองสามสี่อูตีตีหลาย combo นะแต่ตีหลาย combo นะกว่ากอดอีกฝั่งจะแตกได้เนี่ย แล้วเราก็ตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆนี่เป็นการแบบไต่ขึ้นข้างบน โอเคเราจะไปรีวิวแบบรีบๆเลยนะนี่ว่าโอ้ หลาย combo แล้วก็กว่าจะแตกเดี๋ยวมีแบบการตีกดค้างด้วยนะไม่รู้มันจะใช้ได้ในร่างนี้หรือเปล่าอีกร่างหนึ่งมันตีได้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกกดค้าง อ่ากดได้กดได้กดได้ร่างนี้กดได้ร่างนี้กดได้โอเคโอเคกดตีหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วครั้งที่หกเราต้องกดค้างนะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกกดค้าง ก็คือกดค้างครั้งที่หกนั่นเองนะโอเคตีปกติก็มีประมาณนี้นะต่อไปมาดูที่ skill หนึ่ง ซึ่งหนึ่งก็พุ่งเข้าไปเตะแบบนี้นั่นเองนะ แล้วเรากดซ้ำได้อีกทีหนึ่งก็เป็นการแบบเตะเป็นแบบเตะไขว้เป็นตัว X นะเตะขึ้นแต่เป็นการเตะขึ้นบนนะ เป็นการแบบดันดีฝั่งขึ้นบน โอเคได้ขึ้นบนได้อีกนิดนึงนะ แบบเตะไปแล้วแค่เราเตะขึ้นบนแล้วก็ combo อะไรอย่างนี้โอเค มา skill หนึ่งมีอีกรูปแบบหนึ่งนะในการแบบกดค้าง skill ก็เป็นแบบนี้กดค้างก็เป็นตัวแดงแล้วก็พุ่งไปประมาณนี้นั่นเอง ส่วนอีกรูปแบบหนึ่ง กดค้างอีกครั้งหนึ่งก็เป็นแบบเดิมนะ ซึ่งไอ้ skill หนึ่งเนี่ยมันสามารถเลี้ยวได้ด้วยนะกดค้างเนี่ยเนี่ยเราเลี้ยว นะนะเอาใหม่ เราสามารถเลี้ยวได้เลี้ยวเลี้ยวได้ อืมโอเคมันดูเหมือนจะไม่เลี้ยวเท่าไหร่เดี๋ยวให้มันเลี้ยวหน่อย โอเค เลี้ยว เลี้ยวอยู่แหละเลี้ยวเลี้ยวอยู่แหละเลี้ยวอยู่แหละโอเค ประมาณนี้เออนี่ไงเห็นชัดแล้วเห็นชัดแล้ว skill มันเลี้ยวได้นะโอเคเราดูที่ skill สอง skill สองก็ไม่มีอะไรมากก็ขึ้นไปถีบ ถีบรัวๆแบบนี้เลย ถีบรัวๆแบบนี้เลยก็มีแค่นี้เลยนะสำหรับ skill สองไม่ได้มีแบบกดค้างหรืออะไรยังไงเอ๊ะหรือมี หรือมีว่ะหรือมีว่ะ เอ้ยมีมีมี ใช่ไหม เออนี่ใช่ไหมขามันเป็นสีรุ้งขามันเป็นสีรุ้งเฮ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยเพิ่งเพิ่งรู้เนี่ยกด skill สองครั้งมันเป็นแบบเนี่ยถีบเป็นสีรุ้ง ถีบเป็นสีรุ้ง นี่ระยะก็ระยะก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะ แต่ว่าเราจะไม่สามารถขยับได้นะเนี่ย ขยับไปข้างๆไม่ได้แต่เราสามารถน่าจะเลี้ยวได้อยู่มั้ง โอเคเราเลี้ยวเราเลี้ยวได้อยู่โดยที่มีเราเป็นจุดศูนย์กลางแต่ถ้าเรากดแบบ กดแบบเฉยๆนะเราก็ขยับได้ ขยับซ้ายขวาได้นิดๆหน่อยๆขยับซ้ายขยับขวาอะไรประมาณนี้โอเคเอาวิ skill เสริมก็เป็นแบบ นี่ skill card ขอเรียกว่า skill card ดีกว่า แบบนี้ผ้าคลุม ผ้าคลุมเจลมา ก็เป็นตัวแดงหนึ่งสองสามโอเคก็ค่อนข้างจะนานอยู่เราดูที่ ulti เลยแล้วกันนะเพราะว่าถ้าเรากดไปอีกเอ้ย เราจะได้อยู่มั้งอีก skill หนึ่ง นี่ จุดเด่นของตัวนี้เลย <laughs> กดล่องหนในน้องแล้วก็ล่องหนนานอยู่แล้วเนี่ย ดูดิ เอาใหม่เดี๋ยวเราเริ่มนับเวลา เคหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดประมาณเจ็ดวินะในการล่องหนโอเค เรามาดูที่ ulti เลยแล้วกันนะร่างนี้ จะเป็นการแบบ นี่ลูกถีบ เดี๋ยวดูระยะ ระยะมันจะไกลหรือเปล่าประมาณนี้ โอเคโอ้ย ไกลอยู่นะเกือบสุดขอบแบบเลย ถ้าระยะนี้น่าจะถึงอยู่นะ เอาไม่ถึงว่ะไม่ถึงว่ะเอาประมาณกลางๆแบบแล้วกันไป เออนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ มาดูที่ ulti เลยแล้วกันนะสำหรับในร่างนี้ นี่เป็นไงเราก็เป็นลูกเตะ ลูกเตะเอ่อหน้ากากโซบะนะโอโซบะคิกนั่นเองนะ ซึ่งใน โอ พี บี อาร์ ก็มีท่านี้เหมือนกันนั่นเองนะก็เป็นตัวของร่างของโซบะมาร์กนะน่าจะเป็น skill สองนะ เป็นท่าเดียวกันเป๊ะเลยเอามาแบบกด เปลี่ยนร่างดีกว่าเรามาเปลี่ยนร่างกันดีกว่านี่จะมี skill นี้ขึ้นมา skill นี้เป็น sanji ยกขาขึ้นนะ ในถ้าไปเล่นใน พี วี พี เนี่ย ตอนนี้เรากดเข้า พี วี พี ไปมันจะมี มันจะติด cooldown ตอนเริ่มเกมมาประมาณ ยี่สิบ วินั่นเองเราถึงจะกด skill นี้ได้ ซึ่งเดี๋ยวดูตอนกด ก็เป็นแบบนี้ นี้แปลงร่างอ่ะแปลงร่างอ่ะแปลงร่างอ่ะเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะมาดูที่ตีปกติ ก็ เหมือนเหมือนเดิมๆอ่ะเหมือนเดิมๆเลยแค่เปลี่ยนเป็นสีฟ้าแค่เปลี่ยนเอฟเฟกต์เป็นสีฟ้าแต่ไม่รู้ว่า damage จะแรงขึ้นหรือเปล่านะนี่ก็ไม่ได้ดูตัวเลขของ damage เลยนะเออ ส่วนการตีปกติไอการตีกดค้างก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกกดค้าง นี่กดค้างครั้งที่หกก็กดรัวๆแบบนี้ได้โอเค ดูที่ skill หนึ่งอีกรอบหนึ่ง กดค้างไปเลย สีฟ้า แล้วก็เตะ เตะอีกซ้ำหนึ่งกดค้างกดอีกซ้ำหนึ่ง กดอีกซ้ำหนึ่งคืออะไรก่อน กดอีกครั้งหนึ่งก็เหมือนเดิมนะแค่เปลี่ยนให้เป็นสีฟ้านี่กดแบบธรรมดา แบบนี้ แบบนี้นั่นเองโอเค ก็ไม่ได้มีอะไรบ้างเลยนะ skill นี้ มาดูที่ skill สองเลย นี่กดค้างเลยนะเริ่มแบบกดค้างเหมือนเดิมเป๊ะ เหมือนเดิมเป๊ะนะแค่เปลี่ยนเอฟเฟกต์ส่วนใหญ่เป็นสีฟ้านั่นเอง อันนี้คือกดแบบธรรมดา นี่ก็แบบขยับซ้ายขยับขวาได้นิดๆหน่อยๆแต่เราจะแบบหมุนไม่ได้นะแต่เรากดค้างเราจะหมุนได้เอาเป็นการหมุนแทนนะ skill เสริม skill หนึ่ง skill เสริมขั้นที่หนึ่ง ไม่รู้จะเรียกยังไงแล้ว skill เกมนี้มันเยอะเหลือเกินนะมา skill เสริมก็นี่ตามที่เกมมันแนะนำนะก็คือกดไปเป็นการ warp นั่นเอง แต่เราแต่ถ้าเรากดตรงจังหวะเราจะ warp ได้ประมาณสามครั้งนั่นเองนะ หนึ่งอ่าไม่ได้ แล้วหนึ่งสองสามกด หนึ่งสองสามไม่ได้ละได้แค่สองหนึ่งสองสามนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวดูมาอีกรอบ หนึ่งสองสามนี่ประมาณนี้โอเค แต่ว่าแบบไม่ต้อง เดี๋ยวมีท่าหนึ่ง ท่าหนึ่งปั๊บปั๊บปั๊บ ไม่ได้หรอไม่ได้หรอเอาเราไม่ดู skill เสริมขั้นสองเลยนะ skill เสริม skill ขั้นสองนี่เป็นการแบบกดขึ้นไปหมุนตัวเตะ ประมาณนี้ น่าจะไม่มีกดค้างไม่มีกดค้างนะหมุนตัวเตะขึ้นไปเรากดซ้ำอีกทีหนึ่งก็เป็นการตอกส้นลงมา skill ล็อกเป้าหรือเปล่า โอเคไม่ได้ล็อกเป้านะเราสามารถทำ combo แบบนี้ได้นะกดไปปั๊บ มันไม่ได้ว่ะขอทำดูครั้งเดียวพอแล้วมันมันทำยากปั๊บปั๊บปั๊บ ไม่ได้ละ เออไม่ได้ว่ะ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วฝนก็จะตก ฝนมาตกอะไรตอนตีสองเนี่ย นี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้เออโอเคเมื่อกี้เห็นเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวผมจะรีภาพให้ดูใหม่อีกครั้งนึงมันจะเป็นการแบบ warp เข้าไปหาศัตรูนะก็คือแบบกดย้ำๆแบบเนี้ยแล้วกด warp แล้วก็ skill อันนี้นะมันจะเป็นงานตอกส้นทันทีนะนี่จะมาดู combo ที่เกมมาแนะนำนะก็การการกด skill สอง กดค้างแล้วกด skill หนึ่งแล้วกดตีธรรมดาอีกทีนึงนี่เผื่อจะเผื่อจะไม่เข้าใจ กด skill สอง กดค้างแล้วกดตีรัวๆมันก็จะแบบถีบขึ้นมาแล้วก็แล้วเราก็ combo กลางอากาศ โอเค combo กลางอากาศเราจะไม่สามารถกด skill หนึ่งแบบนี้ได้นะเราต้องแบบให้มันแบบไอ้อะไรให้มันแบบนี้ก่อนแล้วเราแบบอยู่ combo กลางอากาศเราค่อยเตะนี้ได้นะ แต่ถ้ามันแบบเรายังไม่ได้กดอะไรเลยอ่ะแล้วเราอยู่กลางอากาศเราจะกดไม่ได้นะเออเราต้องเป็นแบบกดแบบนี้ก่อนเราต้องกดทีนึงไปก่อนเราค่อยกดซ้ำอีกทีนึงก็ประมาณนี้ ตอน skill เสริม skill การ์ดก็เป็นการแบบ ยืน act เลยนี่ยืน act มีไฟอยู่ข้างหลัง <laughs> ยืน act มีไฟอยู่ข้างหลังเลยเออโอเคก็ประมาณนี้ ulti ก็ สีฟ้าอีกแล้ว สวามาร์คสีแดงไอตัวนี้สีฟ้ามาดูนี่ ulti cutscene นี่เลยนะ มันจะเป็นมันก็เปลี่ยนตัวของโมเดล โมเดล cutscene แล้วก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์พื้นหลังเอฟเฟกต์ไฟส่วนใหญ่เป็นสีฟ้านะ แล้วก็เป็นท่าเดียวกันเป๊ะเลยชื่อท่าเดียวกันโอโซบาคิ โอเค เอามา ไปเล่นกับบอทกันดีกว่านะ เพราะมันมีแบบโหมดในการแบบหนึ่งหนึ่งกับบอทได้ด้วยนะโดยที่เรา ไม่ต้องสุ่มนั่นเอง <laughs> เราก็ไม่ต้องเข้าโหมดห้องทดลองเลยเพราะตอนนี้มันยังไม่อยู่ในห้องทดลองในแบบพวกทดลองตัวละครโอเค เดี๋ยว มีคลิปสุ่มแน่นอนตัวของ sanji แต่เดี๋ยวขอไปเก็บเก็บพงเก็บเพชรก่อน <laughs> เอ่ออยู่ในกิจกรรมนี่กดตรงของขวัญตรงนี้แล้วเราเลื่อนมาตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้กดมาตรงนี้เราก็มาหัวข้อที่สอง โอเคเรากดตัวสีเหลืองไป นี่เราก็สามารถกดเลือกได้นะว่าเราจะสู้กับใครอันนี้ขอเป็นตัวกับคาตาคุริดีกว่า แต่เป็นบอทนะก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนี่เราสามารถเลือก sanji มาเล่นได้ด้วยนะแล้วในอนาคตจะมีตัวของนิจิกับยงจิเข้ามาด้วยนะโอเคเอามา พี วี พี กันดีกว่า โอเคเราก็มาเริ่มทำการ พี วี พี ดีกว่านะคือผมต้องรีบ พี วี พี แล้วเพราะว่าตอนนี้ฝนมันกำลังจะตกนั่นเองเราแปลงร่างมาก่อนเลยเราลุกทีไปกดกดตีค้างเราถีบขึ้นมาอีกทีหนึ่งแล้วกดไม่ได้เราต้องตีตอกโซ่มา skill หนึ่ง แล้ว skill ซ้ำอีกทีหนึ่งเราก็ตีไปโอเคเขากอแตกเลยเอาเฮ้ยฝนฝนเริ่มตกแล้วฝนเริ่มตกแล้วฝนเริ่มตกแล้ว <laughs> ฝนเริ่มตกแล้วไม่รู้ ไม่รู้ว่าในคลิปจะได้ยินเสียงฝนตกหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าได้ยินก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ ฝนมันมาตกมากเลยตอนตีสองครึ่งเนี่ยดูเวลาก่อนเนี่ยตีสองครึ่งนะ เนี่ยเลยกดแอคไปเลยโอเค แล้วก็ที combo แล้วก็ cutscene ต่อเลย โอ้ ฝนมันมาตกอะไรตอนเวลานี้โอ้ <laughs> เออโอเค มา เอาเอาเอามันไม่ตายอีกมันไม่ตายอีกไม่เป็นไรเรากดค้างไปเลย เอ้าโอเคตายแล้วตายแล้วตายแล้ว จู่ๆฝนมันจู่ๆฝนตกหนักเฉยเลยเพื่อน วัยรุ่น นี่ดูเวลาซะก่อนตีสองครึ่ง โอเคนะครับก็มีประมาณนี้นั่นเองนะสำหรับการรีวิว sanji นั่นเองเดี๋ยวแจกโค้ดกันดีว่าก็เป็น หนึ่งพัน ผลทองกับอีกตั๋วทองห้าใบนั่นเองนะเรามาเซิร์ฟ รีโลแล้วกันนะโอเคมาถ้าคุณเข้าเกมตอนช่วงเวลานี้ตอนนี้เป็นช่วงครบรอบสี่ปีนั่นเองนะเกมก็ได้ทำการแจกอีก หนึ่งพัน ผลทองนั่นเองนะแล้วก็ถ้ารวมกับโค้ดที่ผมจะใส่ไปไว้ในใต้คอมเมนต์เนี้ยก็รวมเป็น สองพัน ผลทองเลยนั่นเองนะแล้วก็มีกิจกรรมในการแจก sanji โฮเค้กฟรีด้วยนะแต่ถ้าคุณมาเห็นคลิปนี้แล้ว แสดงว่าแล้วคุณยังไม่ได้เล่น กิจกรรม ก็คือคุณไม่ทันแล้วนะสำหรับตัว sanji โฮเค้กนั่นเองนะ โอเค มาเฮลเกมมันจะ ยึกยือยึกยืออะไรอีก อย่ายึกยือเพื่อน ฝนมันก็กำลังตกอยู่เนี่ยแล้วแบบตกแบบปล่อย อืมโอเคเราอย่าเพิ่งรับเราอย่าเพิ่งรับอะไรโอเค เนื่องจากว่าในในเซิร์ฟหลักผมได้ทำการกดรับโค้ดไปแล้วนะทำให้แบบยังไม่สามารถรับรู้ได้ว่ามันมี แบบไอ้นี่นะเรามากดรับ กดรับอีเมลก่อนแล้วกันนะขอรับของขวัญในอีเมลก่อนแล้วกันเนี่ยเพื่อให้รู้ว่าเออโอเคไอ้โค้ดเนี้ยมันหนึ่งพันผลทองนะแล้วได้มาจากไหนเนี่ยสองพันผลทองเอ้ยสองสองพันอะไรสองสองร้อยผลทองเออตอนนี้ ตอนนี้เริ่มรวนตอนนี้เริ่มรวนอ่าเกมสอนอะไรอีกเยอะเนี่ยเอ้ยเกมคุณอย่ายึกยือ อย่าชักช้าตอนนี้ฝนกำลังตก ฝนตกอีกแล้ว คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนไหนโอเคมา เรามากดไปที่หน้าโปรไฟล์นะ โอเคเดี๋ยวกดใหม่ทีนึงกดมาที่หน้าโปรไฟล์ตรงนี้ แล้วกำลังกดมาตรงที่รูปกุญแจ แล้วกำลังกดใส่โค้ดที่ ผมจะใส่ไว้ในใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นั่นเองนะเป็นการแบบแฮชแท็กนั่นเอง นี่ลิงก์คลิปมีไม่เกี่ยวโอเคมาคนนี้ คนนี้นั่นเองเอามากดรับไปเลย นี่กดรับแล้วเรียบร้อย นี่ของ ก็นี่ไงหนึ่งพันผลทองกับอีกห้าตั๋วทองนั่นเองนะเอาไปสุ่มตัวละครเล่นกันได้นั่นเองแล้วก็ถ้าเขาแล้วถ้าเขาถ้าคุณเข้ามาในช่วงนี้นี่มีกิจกรรมแจกน่าจะวันนี้ถึงวันที่สิบสี่วันที่สิบสี่เดือนเดือนห้าเดี๋ยววางกดรับไปเลยได้มาอีกหนึ่งพัน หนึ่งพันผลทองนะกดรับไปกดรับไป กดรับไปเลยโอเค รับไปของแบบไปแบบเร่งรีบไปแบบเร่งรีบ โอเคแล้วหน้าสุดท้ายเราก็ทำการกดแชร์ไปนะ กดกดปุ่มแชร์น่าจะเห็นเห็นกันอยู่ ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมก็วงไว้ให้ดูนะว่าปุ่มแชร์อยู่ตรงไหนนี่พอเรากดขึ้นแบบนี้แล้วเอาการกดเลื่อนลงมา แล้วก็ทำการกดรับผลทองได้นั่นเองนะซึ่งตอนนี้เราก็ได้รับผลทองไปแล้ว สองพัน ผลทองก็ตามนี้เลยนั่นเองนะเพราะว่าในเซิร์ฟนี้ก็ไม่ได้การ รับอะไรมากมายนั่นเองนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง FreeZing Channel ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกันโอ้ตอนนี้ฝนตกอย่างหนักเลย